สบายดีทุกคนืันอนี้พบกับซองสวิตาตารเนอย์ีกแล้วเนาะืัอนี้นนเราจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการที่ว่าแบบแังมุมเขาหูลูกนะเฮาเขาควรที่จะเฮ็ดแนวใดให้มันออ้วก็โดยที่ลูกเขาไม่ต้องแบบไม่ต้องเจ็บตัวนะเพราะว่าแมงม้มเขาหูนาะแบบเด็กน้อยเพราะว่าเด็กน้อยเพราะว่าเด็กผู้ใหญ่มันทรมานานะเนาะวันนี้เราก็เลยจิบาบอกวิธีหรือว่าเคล็ดลับเนาะวิธีการเอา การเอาแมงไหมออกหูของลูกเพราะว่าลูกว่าคุ้ย่ายแล้วเนาะเดอเป็นกาเหตุใดสามารถเหตุใดแล้วก็ให้มันออกมาเองได้นะเพราะว่าเฮาเนาะก็เป็นอันแม่เนาะเพราะว่ามีประสบการณ์แมงไหมเคยเข้าหูลูกแล้วเห็ุเหตุใดมันจังเสียออกเนาะเพราะว่าวิธีนี้เขา,าใช้แบบ พ่อแม่พ่อแม่เคยเคยใช้เคยผาเฮ็ดเนาะก็เลยว่าเออมาเฮ็ดแล้วมันก็ได้ผลก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์เพื่อทุกคนได้เบิ่งเนาะว่าการว่าถ้ามันเกิดกับโตเฮาเองแล้วก็ลูกเฮาอ,นะอ่ะนะเฮาเฮาควรที่จะเฮ็ดแนวใดเ,เบิ่งเนาะนี่อุปกรณ์มีแต่มีแต่เจียเฮาก็ลรอรอเฮ็ดเคือยดซูบโดยเฉพาะเนาะคนที่แบบว่าซูบยาอยู่แล้วเนาะสามารถใส,ยส่ยาซูบได้ เพราะว่าเขาเขาใส่ขวานเนาะถ้าถ้าบบ,าาบบมีกะหาเจียแบบนี้ก็ได้เรือเลือเจียแบบนวใดก็ได้เอามารอๆแบบนี้เนาะเอามารอไปรอให้มันเอาแนนแนนเนนนึงรอล้วรอให้มันเป็นใหเนนนะ้เป็นบ้องขยากสุกนะมันเป็นบ้องแบบนี้ก็ได้เลยแบบนี้แล้วเรากะเอากระไฟเนาะจิดูดดูดขวันอมไว้แล้วกั ไปพูไปพูใช้หูลูกเนาะวิธีนี้จะเฮทแทมแมงไมที่มันเข้าไปมันไต้อยู่ในหัวนะมันจะออกมาเองเลยมันจะไตออกมาคืนเลยนะโดยที่เขาก็่ได้ต้องไปใส่อุปกรณ์ไม่บอรหรืออันขัดที่หูบอที่ว่ามันที่เฮททารุเขาเฮทเขาเจ็บเจ็บตื้มนะเขาเป้าควันนี้เข้าไปเนาะมันจะไตออกมาเองเลยมันจะไตออกมาเองเลย,เ,าาเ,เ,ลยเพราะว่า ูตรนี้เนาะเหตุแล้วได้ได้ผลแท้กับกับเขาตัวเขาเองแล้วลูกกับลูกเขาเนาะเขาเหตุแล้วได้ผลแท้กันเลยอยากเอาวิธีนี้มาแนะนําให้มู่เพื่อนทุกคนหรือว่าแม่แม่ทุกคนเพราะว่าจะเป็นพ่อแม่มือใหม่ที่ว่ากําลังเลี้ยงลูกน้อย,อยตอนนี้เนาะใครมีปัญหาแบบนี้หรือว่าแมงไม้เข้าหูลูกไปมีการลองวิธีนี้ลองเบิรงเนาะลองเห็ุเบิรงเพราะว่าเขาเหตุแล้วได้ผลเขาจะามาแนะนําเนาะ บับคลิปนี้เนาะถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ให้เด้อเพื่อโอกาคดคลิปต่อไปเนาะไัเฮ็ดและได้ผลก็ลองมาคอมเมนต์กันบ้างเนาะบ๊ายบายทุกคน